ทองสุกอะครับ จะไปที่อะไรเอ่ยกับพี่พาโบ
อะอะไร
เพื่อไปเคลียร์เรื่องกับโอเวอร์ครับ
อ๋อ
แล้วก็มันมีสล็อตว่างอยู่สิบสี่สล็อตคือผมพวกผมจะต้องไปสี่สิบสี่สิบคนไง ตอนนี้มันจะว่างอยู่สิบสี่สล็อตนะครับ ก็เผื่อ จะมีใครสนใจไป
สภาพ
สวัสดีครับ
ล้างตา
สวัสดีครับ
พี่ว่าสวัสดีครับ
ใครอยู่บ้างเนี่ยแม่คณิง
เอ้ยผม
บอสผมอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วอเล็ก
จะมาหาใครล่ะคะก็อยู่กันหมดอะค่ะ
พี่พี่เสืออยู่นนท์ครับแล้วอะไร
ไม่หาโซดาแน่นอนอ่ะ
จะมาหาใครคะ อ้าวพี่พูดอย่างนี้อ่ะ พี่พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะพี่อ้วน
อย่าอย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
ทำไมอะ
อุ้ยเอ็มมาแล้ว
ทำไม อ่ะ
สวัสดีครับ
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 หนูไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ
เอ่อ มาคุยกับแม่คณิงน่ะ
นี่บอสคุยเลยบอส
อ๋อ สวัสดีครับ
ได้ได้ยินผมใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
อะไรนะผมง่วงอยู่ เอ่อ มา นึกออกแล้ว ก็คือ ผมจะมาชวน คนในแม่คณิ้งอะครับ ว่าอยากจะไปกับพวกผมที่ อะไรเอ่ยหรือเปล่ามีไหม
อ๋อ
งงไหม
มีอุ้ย
ให้ผมเรียกรวมรัชดาไหมบอส
มีอยากได้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออ
อืม ไม่มีฮะเพราะว่ามันต้องหลายอย่างมันต้องแบบว่า
อ่า
มันต้องยอมเสียที่เนี่ยไปแบบ สองสามเดือนนะ เอาตามความสมัครใจอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองเรียก
เลยมา คือผมพยายามไล่ถามทุกแก๊งก็เลยมาถามแม่คณิ้ง
ให้ดูครับ ครับผม
ลองเรียกรวมมาหน่อยได้แล้วผมพูดอีกที
ได้ครับได้ครับ
ทำไมมาคนเดียวอ่ะพี่อ้วน
คนเดียวก็พอละมาเยอะวุ่นวาย
เอ้ย
ถูกปะล่ะ
ก็จริงเลย แล้วพี่อ้วนได้ไปที่นู่นบ้างปะพี่อ้วนมีเวทีที่นู่นนี่นะ
ไป ไปเมื่อกี้ต่อคิวสี่สิบนาที
โอ้โห
เข้าไป
พี่อ้วนมีมีอะไรที่นู่นนะ
ตัวบั๊ก
อ้าว
ตัวบั๊กมองไม่เห็นใครรอมอเดี๋ยวค่อยไปหลังเที่ยงคืน
ได้ฟาร์มบ้างไหมที่นู่นเนี่ย
เคยเคยฟาร์มอยู่
อืม
อันนี้พี่อ้วนวีเท่าไหร่ครับสี่สิบนาที
วีศูนย์ครับ
อ๋อโอเค
เป็นบุญแล้วเข้าได้ครับปุ๊บตัวบั๊ก เออไปละกูเจอกัน <laughs> ไม่ได้ทำผมง่วงไง
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
อ่าพี่เจพีพี่พอสอยู่
ไม่แน่ใจ แต่เปยน่าจะยังไม่มา พี่อ้วนรีบเอาคำตอบไหม
ได้เร็วก็ดีครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในตัดสินใจ หลายๆอย่าง ที่จะได้เดินเรื่องต่อ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าถามปุ๊บตอบปั๊บอะให้คิดอยู่
มีมีแบบจำนวนไหมครับพี่หรือหรือว่าแบบแล้วแต่เราจะส่งไป
เหลือได้กี่คนหรือว่ายังยังไง
จำนวนไม่ชัวร์เพราะว่าจริงๆ ถ้ารวมทั้งหมดมันจะเยอะกว่าที่ผมอยากได้แต่มันต้องมาคัดกันอีกอะครับ
อื
ใช
ม
่ คืออันนี้พูดตรงๆก็คือแบบว่าไม่ใช่แบบเลือกคนนี้ปุ๊บแล้วคนนี้ได้ไปเลยมันก็ต้องมาถามมาคัดมาอะไรอีกอะครับ เข้าเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
ครับครับครับเข้าใจครับ
ใช่ อะไรเสื้อใหม่เหรอเสื้อน้องหมาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คนน่ารักน่ารักเขาใส่ได้
เฮ้ย
ไอ้นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
เอาหนักๆเลยเอาหนักๆเลย
นั่นน่ะน่าเอาไปนะเขาแบบ
จะจะทำผมบ้านแตกนะ
อยู่นี่แหละให้อยู่นี่แหละอาคมอ่ะ
อ้าว
ติดติดหนี้แกง
พี่ไม่เอาเหรอ
อยู่ไปแสนแล้วคนนี้
ให้อาคมอยู่เนี่ยแหละ
เขาขยันนะขยันมากเลย
เออให้มันอยู่เนี่ย
เนี่ยหกโมงก็รีบเข้าเลย
เออให้มันอยู่เนี่ยแหละ
พี่เปียกอยู่ไหมพี่เสือ
ไม่น่าอยู่นะ
อ๋อเดลนึกว่าสาวที่ไหนจำไม่ได้
อืมหัวคู่เหรอ โทษทีขนมเต็มปาก
เฮ้ย
อย่าอย่า
ตีหัวมึงก่อนแหละไอ้ไมเนอร์
หยอกหยอกหยอก
รอติดตามนะตื่นเต้นตอนนี้ก่อนครับผม
ตอนนี้มีแค่นี้เหรอ
มีพี่นอนอยู่เกาะด้วย
เอาไงอะบอส
น่าน่าจะ
หรือว่ารอ
น่าจะหมดแล้วมั้งอืมๆก็
จะรอคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวโทรหาพี่อ้วนได้ไหมอะเพราะว่ามากันไม่ครบเลยอะ
ได้นะครับ เออเออมาบอกก็คือ
บอกคร่าวๆก่อนก็ได้ครับจะได้แบบกลุ่มใหญ่กลุ่มยาว
คร่าวๆก็คือ หนึ่งนะคร่าวๆก็คือผมอ่ะจะไป อะไรเอ่ยสักสองถึงสามเดือน แล้วตอนเนี้ยมันขาดอีกสิบห้าคน ตอนเนี้ยยังไม่มีเลย แต่อาจจะมีแค่รายชื่อแต่ว่ายังไม่มีที่ ที่แบบ บรรจุเข้ามาเลยยังไม่มีครับ หลักๆที่ผมต้องการก็คือเรื่องเวลาเรื่องนิสัยแล้วก็ มีเวลาฝึกฝีมือครับฝีมือจริงๆมันเอาพอเป็นก็ได้ครับแต่ว่าไปฝึกเพิ่มรับแรงกดดันได้ครับประมาณเนี้ย สำคัญสุดๆก็เวลากับนิสัย ขาดเออขาดสิบสี่คนเพราะว่ามีมีพี่พาโบไปด้วย พี่พาโบเข้าไป ใน Thongsuk ด้วย แล้วก็อาจจะต้องพักที่นี่เลยครับประมาณสองถึงสามเดือน
อันนี้เมนหลักคือเข้าไปต่อ story เหรอ
ใช่ครับ ก็ไปตีกับโอเวอร์อ่ะง่าย
แก๊งเดียว
ๆระหว่างทางถ้ามีถ้าเจอแก๊งไหนมันก็ต้องตามกฎเขาอะ เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดสตอกำหนด story ได้อยู่แล้ว ก็คือถ้าไปที่นู่นคือก็ต้องอยู่ในนามของ Thongsuk อะครับ
อ่า
ใช่
แล้ว ถ้าแบบเนี้ย สมมติว่าคือไปที่นู่นก็เท่ากับต้องพักของที่นี่ไปสมมติว่า แก๊งสมมติทุกแก๊งเอาไปกันสิแก๊งละสามคนอย่างเงี้ยเท่ากับสามคนนั้นเนี่ยก็คือพักไปเหรอ
ว่าว่า
ใช่ครับแล้วว่าคือทางแก๊งเลือกเลยว่าจะถ้าสมมติเขาไปจริงๆทางแก๊งเลือกเลยว่าจะให้เขาพักสล็อตหรือให้เขาอยู่ในสล็อตก็ได้
อือฮึ
แต่คือต้องต้องพักอะเพราะว่า มันต้องฟาร์มหนักอะ มันต้องไปจริงจัง
มาเริ่มต้นใหม่เนาะพี่อ้วนเนาะ
เริ่มจากศูนย์ใช่
ใช่ครับ มันอาจจะมีแบบ ของเดิมแบบนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆอย่าไปหวังตรงนั้นเลยผมมองว่า มันไปเริ่มกันใหม่หมด
อือฮึ
แล้วก็ทางโอเวอร์คือเขาบอกว่ามีเท่าไหร่ก็จะเล่นเท่านั้นเราไม่มีปืนเขาก็จะไม่เล่นปืน เราไม่มีรถพวกรถประมูลเขาก็จะไม่เล่นรถประมูลอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ถ้าเราไม่มีเกาะเขาก็จะไม่เล่นเกาะ
ก็คือเท่าเทียมกัน
เท่าที่เท่าที่เรามีฮะ แต่ทุกคนต้องแบบว่าฟังแบบพวกผม
ไม่เดี๋ยว
อืม
คือมันก็ได้ต่อตัวเองอะแต่ผม อันนี้ไม่ได้มาบังคับก็คือมาถามอะครับเผื่อมีคนสนใจ ง่ายๆเลย
ก็ได้ประสบการณ์แหละพูดถึง
มันก็ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้ระบบ Thongsuk อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะพวกผมก็น่าจะต้องจริงจัง
ก็ดีนะ
ใช่
เนี่ยถ้าเขาเอาเราไปอ่ะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาอ่ะเล่นไลน์ยังไง เราก็ได้จำไว้
ไฟชนะก่อนไหมค่อยไปคุยเรื่องไลน์
เอาเอาอุ๊ยเอาได้ยินด้วยเหรอหนูสกระซิบนะ
วิ แบบนี้หนูนั่งร้องไห้แป๊บพี่อ้วนได้ยิน
<laughs>
แบบหนูถามได้ไหมว่าพี่แบบเล็งใครพิเศษไว้ไหมในเนี้ยแบบในในในแก๊งหนูอ่ะอืม
ในใจอ่ะ แบบอยากได้ไหมใช่
มีใครที่
อืม
ว่าใจใจใจเราจะตรงกันไหม
แบบดูสนใจเป็นพิเศษไหมที่
อะไรใจเราตรงกันไหมอะไร
ก็พี่เลงใครอยู่อ่ะแบบใช่คนที่แบบ หนูก็คิดไว้ว่าแบบพี่เลงอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอตอนนี้ยังไม่มีเลงเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืมไม่มีใครในใจ
ไม่มี
อะอเล็กไม่นั่งร้องไห้แล้วจริง
อะไรอยากไปหรือ
อะ
โอ้โห
เปล่า
ไม่มีเวลาไงประเด็นอะไม่ค่อยมีเวลา
ๆอืม ถามน้องเลยว่าน้องอยากไปเปล่า
อะอเล็กอเล็กน่าจะให้อยู่เนี่ยแหละอเล็กน่าจะไม่ได้เอาไป
อ่ะ เด็กมันเก่งนะ
เกเรเนี่ย
เอ้ยไม่อยู่กับหนูไม่เกเรเลย
ติดสาว
อะ
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้จริงครับติดสาว
แล้วหัวแล้วสาวที่นู่นอืม
ไม่ไม่เกเรวันนั้นจ้วงใครไปอ่ะ
<laughs> ใจเย็น
จ้วงใครบนเกาะไปอ่ะเรียบร้อยเลย
นะครับก็ฝาก
ใครอะพี่เปียกเหรอพี่เสือ
ฝากกระจายข่าวกันนะเดี๋ยวค่อยให้คำตอบก็ได้
ได้สักประมาณน่าจะสักสี่ทุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวโทรไปบอกก็ได้พี่อ้วน
ได้ครับได้ครับ ไม่มีปัญหาตอนหลังเที่ยงคืนผมอาจจะไม่อยู่
โอเคค่ะ เอาเลย
ว่ามาดีพี่
สวัสดีครับอาคม
ได้
นี่ไงนี่ไงเอาไปปะ
นี่ไงก็
เนี่ย
คู่แฝดพี่
หนึ่งคน
number one
เอาไปปะ
เลยเดี๋ยวพี่อาคมก็ไอ้นี่ไปเพราะว่าพี่เขาจองตัวไว้แล้วพี่อาคมอ่ะ
อาคมอยู่เนี่ยแหละ
อ่า
อยู่นี่แหละไปทำไม
<laughs>
ไม่ไป
ประมาณเนี้ยครับก็ถ้าถามอะไรเพิ่มไหม
อืม
อืมถ้าสมมติว่าพวกหนูให้พักสล็อตใช่ปะคนที่ไปอ่ะ
ก็ก็
แล้วสมมติที่นี่มี story แล้วต้องการให้เขากลับมาช่วยอย่างเงี้ยมันจะมาได้ปะหรือว่าไม่ได้
โอกาสน้อยมากครับแทบเรียกว่าไม่ไม่ได้ดีกว่า
เพราะมันต้องฟาร์ม
โอเคครับ
ใช่
ต้องไปช่วยที่นู่นเหรอ
มันดีต่อมันดีต่อบุคคลครับที่ถ้าผมพูดตรงๆ
ใช่มั้ง
อ่า
คือมันดีต่อบุคคลแต่ว่าอาจจะไม่ดีต่อแก๊งที่นี่ เราอาจจะแบบใช่
ก็แค่ว่าถ้าใครอยากแบบได้ประสบการณ์อยากไปเจออะไรใหม่ๆอยากเรียนรู้
แต่ผมเชื่อว่าคนที่กลับมามันจะเก่งกว่าคนอื่นอะ
บอสไปไหม
อันนี้พี่อ้วนมีแบบเวลาขั้นต่ำในการฟาร์มไหมครับแบบเผื่อจะได้ช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอะเผื่อใครแบบสนใจ
ที่คิดไว้ขั้นต่ำก็ หลังหลังสักหลังหนึ่งทุ่ม ถึง น่าจะไม่เกินตีหนึ่งครับ ถ้าระยะเวลานะ
อืมประมาณหกชั่วโมง
ห้าเออห้าหกชั่วโมงประมาณนี้อันนี้ขั้นต่ำ
ไม่รวมกลางวันอันนี้คือเวลาปกติที่ต้องเข้าทุกวันใช่ไหม
กลางวัน กลางวันไม่เอาดีกว่าเพราะว่าบางคนมันมีเรื่องติดงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้มันนั่นได้
ก็คือเวลาตายตัวหนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งโดยประมาณ
ใช่ครับ โดยประมาณ
โอเค เดี๋ยวก็ให้น้องๆลองไปคิดดูเดี๋ยวว่ามาสักสี่ทุ่มเดี๋ยวรอมากันครบๆแล้วเดี๋ยวโทรไปแจ้งก็ได้ค่ะพี่อ้วน
โอเคมีอะไรถามอีกไหม
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มี
น่าจะไม่มีแล้วค่ะพี่อ้วน
โอเคแล้วก็
ใครใครจะถาม
เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมพี่พาโบไปด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ใช่โอเคประมาณนี้แหละครับ
พี่อาคมจะถามว่าไง
ไม่จะบอกว่าใครจะถามก็เอามือลงแค่นั้นแหละ
แล้วยกมือก่อนนะ
พวกมึงไม่มีสติเนี่ยพวกมึงไม่มีสติเนี่ยพวกมึงช้า มึงไม่สติ
โอเคครับเดี๋ยวโทรมาบอกก็ได้เดี๋ยวมา
ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่อ้วน
ทุกคนใครอยากไปก็คิดดูแล้วเดี๋ยวก็ตอนไปคุย
A few moments later.
มาแล้วครับผม
ไม่ใช่ป้าช้อยแล้วนี่น้องช้อย
สวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
พี่ประจนอย่าเอาตูดมาให้ป้าดูได้ไหมตูดเดียวที่ป้าจะได้คือตูดผม
อืม ตูดเดี๋ยวนี้ตูดไก่นะ
เดี๋ยวผมขอ
สิวนะแต่ผมมีสิว
ครับผม
ใช่ผมสิวอะไรวะ ไม่เดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ ก็คือ ยังไงเดี๋ยวก็คือเดี๋ยว Thongsuk อะครับ จะไปที่อะไรเอ่ยกับพี่พาโบ เพื่อไปเคลียร์เรื่องกับโอเวอร์ครับ
อ๋อ
แล้วก็มันมีสล็อตว่างอยู่สิบสี่สล็อตคือผมพวกผมจะต้องไปสี่สิบ สี่สิบคนไง ตอนนี้มันจะว่างอยู่สิบสี่สล็อตนะครับก็เผื่อ จะมีใครสนใจไป ทั้งสุกี้ทั้งคอยหมันเลยแต่ถ้าไปอาจจะต้อง พักที่นี่ไปครับประมาณ สองถึงสาม เดือน
โอ้
ใช่ครับ อันนี้อันนี้มาถามเพื่อเอาความสมัครใจนะครับเพราะว่า มันก็จะมีการ test ด้วยครับ มีเรื่องของเวลาเรื่องของนิสัยเพราะถ้าไปปุ๊บมันจะเป็นสูตร Thongsuk อะครับ
อ๋อก็คือไปในนาม Thongsuk ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะต้องอาจจะต้องพักที่นี่ไปเลยกลับมาช่วยที่นี่ไม่ได้ เพราะว่ามัน อาจจะต้องไปฟาร์มหนักแล้วก็ฝึกฝีมือเพิ่มขึ้น หลักๆสามอย่างก็เรื่องเวลาเรื่องนิสัยแล้วก็เรื่องฝีมือครับ
เวลานี่ประมาณวันละกี่ชั่วโมงพอพอจะบอกได้ไหมครับ
ขั้นต่ำก็ห้าถึงหกชั่วโมงครับ ก็ที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นช่วง
หลังหกโมงอะไรแบบนี้
ใช่ครับหนึ่งทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งอะไรครับไม่น่าเกินนี้ครับ ไม่ได้ฝืนขนาดนั้น แต่อาจจะต้องแบบเป็นประจำหน่อยอาทิตย์หนึ่งหยุดได้แค่วันเดียวอะไรเงี้ยครับ แล้วถ้าฝีมือฝีมือจริงๆผมไว้หลังสุดนะเอาแบบแค่เป็นพอแล้วมาฝึกเพิ่มได้ครับแต่สำคัญที่สุดก็เรื่องเวลากับนิสัย แล้วก็เรื่องที่ต้องพักที่นี่ด้วยครับ
ในเรื่องนิสัยนี้หมายถึงเรื่องอะไรครับหมายถึงเรื่องอ๋อหมายถึงว่าเปิดเปิดรับอะไรประมาณนี้คุยกันได้
ใช่ครับการ
ไม่น้ำเต็มแก้วอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่นับเป็นอะไรนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนแบบน้ำเต็มแก้วอะไรแบบเนี้ยแบบไม่เรียนรู้ไม่รับรู้อะไรแบบเนี้ยไม่เอา
ก็คือเอาตรงๆอีโก้ผมไม่เอา
อ่า
ครับผมแล้วก็ไปปุ๊บมันก็อาจจะต้องฟังในด้าน Thongsuk เป็นคนนำมาเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือผมอาจจะ ถ้าสมมุติเราไปตรงนั้นด้วยกันน่ะ เกิดกรณีถ้ามีหนึ่งในในนี้ไปนะครับ คือผมก็จะบอกทุกอย่างเลย ทั้งแผนการฟาร์มทั้งแผนการฝึก คือผมจะเต็มที่เลย ผมจะไม่ ไม่เกี่ยงว่าคนนั้นคือใครอ่ะตอนนั้นณตอนนั้นที่นั่นคือ Thongsuk อะครับ นิสัยหลักๆก็คือ คุยกันได้ เปิดอกคุยได้ สอนได้ ติได้ แบบว่าไม่มีอะไรมาโกรธเคืองกันนะครับ
พี่วันแล้วแล้วสมมติไปแล้วสมมติไปได้สักครึ่งทางแล้วแบบไม่ไม่ไหวอะไรเงี้ยแบบว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องแบบออกมาอะไรเงี้ย
อันนั้นพวกผมก็จะลำบาก
ใช่เออมันจะลำบาก
ใช่ใช่
ก็คือต้องต้องการความพร้อมเลยอะมันก็เหมือนกับ
ใช่เขาต้องการความพร้อมแบบ
ใช่
แน่นอน
ตัวแทนประเทศด้วยอะ
ในในสามเดือนเนี้ยคุณต้องพร้อมพร้อมรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็มัน แอบจะกดดันมากกว่าที่เคยเป็นอยู่เยอะครับ เพราะว่าที่นู่นมัน มันมีหลายอย่างละอะเป้าหมายหลักเราอาจจะไปตี Over จริงครับ แต่ถ้าระหว่างทางอ่ะ เราเผลอไปสะดุดใครเข้าอ่ะ เราก็ต้องเล่นครับ เราฝืนไม่เล่นไม่ได้
ใช่นั่นก็จริง
แล้วก็ไหนจะเรื่องโจรเรื่องอะไรอีก แต่เรื่องพวกนั้นเดี๋ยวผมจะไป รายละเอียดมันค่อยว่ากันนะครับ หลังจากถ้าสนใจ
นะครับแล้วหมายถึงตอนนี้ทาง Thongsuk มีอ่าวันวันที่คัดเลือกคนไว้หรือยังครับ
ยังครับยังครับ อันนี้เพิ่งมา เริ่มชวนคนวันที่สองเองครับ
อ๋อ
ใช่ มันก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปเรื่อยๆ แต่ยังยังไม่มีกำหนดวันแน่ชัด ก็คือถ้าพร้อมปุ๊บ พี่พาโบเขาก็เคาะได้เลย ก็คือตอนนี้ Thongsuk มียี่สิบหกคนมีพามีพี่พาโบไปด้วยในสล็อต
คุณพาโบไปด้วย
ใช่ครับ จะมีพี่พาโบในสล็อตด้วย
อยากไปแต่ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ
ใช่ครับ อันนี้ออกตัวก่อนว่าของซุกี้เนี่ยส่วนมากคือติดเรื่องเวลาซะ ทั้งหมดเลย
ไม่ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวนั่นแหละ
อันนี้ผม
ไปหาประสบการณ์หา
เรียกว่ามา ชวนแล้วกันครับ ไม่ได้มาบังคับใครไม่สะดวกใจอันนี้ไม่เป็นไรครับ
ชวน
อันนี้มาชวน เพราะผมพยายามจะไล่ชวนทุกแก๊งแหละ ชวนแบบไม่มี ก็คือมาชวนนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่
ใช่ครับมัน
ให้โอกาส
มันจะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เล่นกับพี่พาโบด้วย มันได้หลายอย่างครับ ต่อให้ผมแพ้ที่นู่น แต่ผมเชื่อว่าใครที่ไปกับผมอะมันก็จะ เก่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องรับแรงกดดันได้ด้วยอ่ะ
อืม
เลยแบบว่า ถ้าอยากมาจริงๆก็ต้องเตรียมใจระดับหนึ่ง มันจะเป็น feel แก๊งจริงครับ ถ้าไปพวกผม
โอเคครับ ยังไงเดี๋ยว
รับทราบครับ
มีความคืบหน้าไงเดี๋ยวแจ้งพี่อ้วนอีกทีนึงครับพวกผม
ได้ครับเออคุยกันก่อนก็ได้ครับตัดสินใจกันก่อนก็ได้ครับ
โอเค งั้นงั้นงั้นขอเบอร์พี่อ้วนไว้ก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับเจ็ดห้าสามเจ็ดศูนย์ครับ เรียกว่ามาชวนนะผมไม่ได้บังคับนะ ถ้าแบบว่าจะไม่มีใครไปเลย ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้มาชวน
โอเคครับ
ครับผม
แต่อยากไปด้วยจริงๆนะแต่ไม่มีเวลา
ใช่
เวลามัน
เข้าใจฮะ
เยอะขนาดนั้น
พี่อ้วน
อะไรนะครับ
ผมมีผมมีนะถ้าเวลาแค่นั้นนะผมมีนะ
คำตอบเหรอ ยิ่งเร็วก็ดีครับ เพราะว่าผมจะได้เดินหน้าเรื่อยๆ เพราะว่าตอนเนี้ย ผมพูดตรงๆก็คือ ถ้าสมมติมีคนสนใจ ผมก็ยังไม่ได้รับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ผมต้องมาคัดอีกที ถ้าคนมันเกินจำนวนที่ต้องการนะครับ
เฮ้ยถ้าเสาร์อาทิตย์ผมได้ในเจ็ดโมงเช้าเลยนะ
อยู่คนเดียวแล้ว ผมไม่อยู่ด้วยนะ
ทุกวัน
โอเคครับ
ครับผมก็
ขอบคุณมากครับพี่อ้วนที่มาชวนครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ก็ฝากกระจายให้คนแถวนี้ด้วยก็ได้ผมพอดีวันช็อตเขาไม่อยู่อ่ะ
ได้เลยครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากไปเป้า
พี่พี่จำผมได้ไหมนี่
เวลาเป้า
ผมตู้เพลง
จำได้ทุกเพลงอ่ะ
อ่าที่ที่จริงพี่ผมอยากไปนะพี่แต่แบบเวลาไม่มีว่ะติด
เวลาไม่มี เวลาไม่มีก็ต้องถอยอ่ะน้อง
ได้แล้วแหละโอ้แบบอ้าไม่ได้
ใช่มันต้องนั่นแหละ
เพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งได้ทำงานเนี่ยเพิ่งได้ทำงาน โอ ซี ไงก็แบบไม่ค่อยมีเวลาเสียดายอยู่
ใช่
โอเคพี่เจอกันครับผมครับ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ต่อยเก็บแรงไว้ไอ
ครับเห็นวันช็อตนั่งอยู่คนนึงอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ได้ไปไปถามแล้วเขาเหมือนเขาเหม่อ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ